สวัสดีผู้ที่ผ่านไปผ่านมาทุกท่านนะครับ ใช่คุณนั่นแหละครับ คุณไง ใช่เลยครับ คุณกำลังหาห้อง Discord อยู่หรือเปล่า ไม่ได้หาสินะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำจิบชายามบ่ายครับ ชื่อนี้คิดมาเป็นชั่วโมงเลยนะทำไปเล่นไปเอาละก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ กดเข้าห้องที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละครับ กลับมาพบกันในรูปแบบใหม่ อีกแล้วหลังจากที่เราได้ทำคลิปสร้างเกม Battle Royale ไปนะครับ ผลตอบรับเนี่ยก็เรียกได้แทบว่าดีสุดเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาลองสร้างเกมแนว เดี๋ยวนะ
จัดมาดิ
หลังจากที่เราได้ลองทำเกม Battle Royale ไปนะครับ สรุปได้ว่า ไม่ได้รู้เรื่องอะไรขึ้นมาเลย เพราะเราใช้เกมคิดนั่นเองนะครับ แต่คราวนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นจากศูนย์เลยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาคำนวณ skill ต่างๆของผมกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ Coding 10% นะครับ อันนี้มาจากที่เคยเรียนเมื่อสมัยช่วงนานแล้วครับ น่าจะจำได้อยู่แล้วมั้ง Level Design นะครับ ให้ไป 50% เลยก็แล้วกัน เคยทำเกมกระดาษแล้วก็พวกบอร์ดเกมอ่ะ อันนี้นับไหมถ้านับก็ 50 อ่ะ ถ้าไม่นับก็ 10 แล้วกันนะ <laughs> Animation 30% อันนี้เคยเรียนแฟลชมาบ้างนะครับ น่าจะพอใช้ด้วยกันได้โมเดล 5% อันนี้ทำไม่เป็นเลยฮะ เอาละเรามาดูกันดีกว่าครับว่า stat แค่นี้นะครับ เราจะสามารถทำเกม Tower Defense ออกมาได้หรือไม่ หลังจากที่ดู stat กันไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าค่าโมเดลของผมเนี่ยกากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรคิดธีมที่ทำให้เราไม่ต้องปั้นโมเดลกันดีกว่านะครับ ถ้าจะให้นึกง่ายๆเนี่ยอนิเมะ อันนี้มันก็ไม่ถึงกับต้องปั้นตัวละครนะครับ แต่ว่าก็ต้องปั้น skill อยู่ดีนะครับ แถม skill แต่ละตัวนี่คืออลังการมากซะด้วยนะ หลังจากที่ผมใช้เวลาคิดอยู่สักพักใหญ่นะครับ ก็ได้คำตอบออกมาว่ายูทูบเบอร์ Roblox ไทยยังไงล่ะ โมเดลก็ไม่ต้องปั้น แถม skill เนี่ยก็คิดเอาเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำให้มันอลังการ เราใช้ชื่อเกมเป็น Shine TD นะครับ Thailand Roblox YouTuber ทำไมมันพูดยากจังวะ Thailand Roblox YouTuber Tower Defense แถมยังไม่คล้องจองกับคำว่าชายนะครับ ที่แปลว่าลองอีกด้วย ถือว่าเป็นชื่อที่ใช้ได้นะครับ หลังจากที่เราได้ธีมกันมาแล้วนะครับ เราก็มา game design กันนะครับ ว่าจะให้ระบบเป็นอย่างไรนะครับ เนื่องด้วยการสร้างครั้งนี้เนี่ยลูกเล่นก็คงมีอะไรไม่มากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำไม่ค่อยเป็น แถมเกมแนว Tower Defense ใน Roblox ก็ยังมีอีกเยอะแยะนะครับ ผมเลยต้องคิดว่าทำอย่างไรนะครับ ถึงจะให้เกิดการเล่นซ้ำแล้วก็ไม่จำเจด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ไปนึกถึงระบบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Random Unit ยังไงล่ะ ใช่แล้วครับ ในการซื้อ unit แต่ละครั้งเนี่ย ให้เกิดการสุ่มออกมาว่าผู้เล่นจะได้ตัวละครอะไรนะครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างเนี่ยก็คงคล้ายๆกับ Random Farm TD หรือพวก Auto Chess ประมาณนั้นนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็น Thailand Roblox YouTuber Random Tower Defense ชื่อยาวจังวะ สิ่งแรกที่ผมคิดว่ามันจำเป็นและก็คงต้องเริ่มทำเป็นอย่างแรกเนี่ยก็คือระบบเดินของศัตรูนั่นเองนะครับ ซึ่ง มันทำยังไง หลังจากค้นหามานานนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือการสร้างสคริปต์นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง move to นั่นเองฮะ move to เนี่ยเป็นการสั่งให้โมเดลของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังจุดหมายที่กำหนดเอาไว้นั่นเอง ซึ่งมันจะทำการเคลื่อนที่เป็นแนวตรงนะครับ ก็คือทางไหนมันไวสุดมันก็จะตรงไปทางนั้นอย่างเดียวเลยนะครับ เราจะให้มันเลี้ยวยังไง ด้วยสมองอันน้อยนิดของผมนะครับ ก็ได้คิดถึงคำสั่งสุดเทพอย่าง if นั่นเองนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมจำได้ จากตรงนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนจะดีนะครับ แต่สมองสุดเทพอะก็คิดขึ้นมาได้อีกว่า อยากให้มันเดินช้ากว่านี้หน่อยวะซึ่งหลังจากการปรับความเร็วแล้วเนี่ย ปัญหาก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คือโมเดลที่มันเดินไปเนี่ย มันเดินไปได้แค่ครึ่งทางครับ แล้วเมื่อเดินถึงครึ่งทางปุ๊บ มันเข้าไปจุดต่อไปทันทีครับ ทำไมกันนะ หลังจากค้นหามาเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับ ผมก็ได้คำตอบว่าไอ้คำสั่ง move to เนี่ยจะมีเวลาให้แค่ 8 วิเท่านั้นครับ เมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ย มันจะรันคำสั่งต่อไปในทันทีฮะ <laughs> แต่มันแก้ยังไง คำสั่งที่ผมจะใช้นะครับ นั่นคือการ loop นั่นเองนะครับ คือการให้เราวนกลับไปรันสคริปต์ใหม่เรื่อยๆนะครับจนกว่า if เนี่ยจะทำคำสั่งได้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ และจะให้หยุดกระบวนการวนกลับนั้นทันทีนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมจะใช้คำสั่งเป็น while do แล้วกันนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยกับระบบเดินนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด 1 วันเต็มๆฮะ สิ่งต่อมาที่ผมเลือกทำเนี่ยนั่นก็คือระบบฐานแล้วก็ระบบเลือดของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ตามเดิมฮะ ผมทำไม่เป็นครับ หลังจากการค้นหาของผมเนี่ยก็ทำให้เราได้พบเจอกับเซนเซในคลิปนี้ของเรานะครับ นั่นก็คือคุณบอสเมอร์โทนั่นเองนะครับ แล้วคุณบอสเมอร์โทของเราเนี่ยได้มีการทำ playlist สอนสร้างเกม Tower Defense เอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ แต่ว่าเราจะมาพึ่งแค่ท่านอาจารย์อย่างเดียวนะครับ ก็คงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เขาตอนที่จำเป็นเท่านั้นแล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำระบบวาง unit กันนะครับ Google ต้องบอกว่าการค้นหารอบนี้เป็นการค้นหาอะไรที่มันเดือดมากนะครับ เพราะว่าผมเจอกับคำว่าโมดูฮะ โมดูครับ มันคืออะไร แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมก็ได้เจอทางเลือกที่มันง่ายกว่านะครับ นั่นคือคลิปสอนจากคุณ Nothing to do in Roblox Studio นั่นเองนะครับ ที่เขาให้สคริปต์เรามาแบบซัมไบเลยนะฮะ แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสคริปต์ตัวนี้เนี่ย มันไม่ยอมส่งการทำงานไปที่เซิร์ฟเวอร์ครับ สคริปต์และ local script สคริปต์คือคำสั่งที่เราจะส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์โดยตรง ส่วน local script เนี่ยจะเป็นการทำงานของคำสั่งในแค่ฝั่งลูกข่ายเท่านั้น ซึ่งจะไม่มีผลต่อเซิร์ฟเวอร์ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ อ้างอิงจากเคสนี้เนี่ยก็คือ เราคงไม่อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราถืออะไรแล้วกำลังจะวางอยู่ตรงไหนนะครับให้มันเลื่อนไปเลื่อนมาเต็มเซิร์ฟนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง run ใน client เท่านั้นไม่ให้ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เห็น แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวละครใหม่นะครับ นั่นก็คือ Remote Event นั่นเองนะครับ Remote Event เนี่ยคือการส่งชุดคำสั่งของลูกข่ายนะครับ เมื่อลูกข่ายกระทำสิ่งนั้นเสร็จแล้วนะครับ จะให้ส่งข้อมูลมายังฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ เอาล่ะ แก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับ จากขั้นตอนทั้งหมดที่กล่าวมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมหมดเวลาไปทั้งหมด 4 วันฮะ ระบบศัตรูก็เสร็จแล้ว ระบบฐานก็ทำเสร็จแล้ว ใช่เลยครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย Unit Tower ยังไงครับ เนื่องจากผมเองก็รู้จัก channel ที่ทำคอนเทนต์เกมเกี่ยวกับ Roblox เนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้องใช้เวลาในการ research สักหน่อยนะครับ ซึ่งการ research ในครั้งนี้เนี่ยเราจะตั้งเกณฑ์เอาไว้ดังนี้นะครับ ก็คือต้องเป็น channel ที่เน้นเกี่ยวกับ Roblox นะครับ โดยคลิป 70%เลยแล้วกันนะครับ ของ channel เนี่ยต้องเป็น Roblox และคลิปในช่วงสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยก็ต้องมี Roblox ลงมาด้วยนะครับ เอาล่ะ เมื่อได้กลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับ เราก็ลงมือค้นหากันเลยดีกว่านะฮะ
2,000 years later.
เงียบหน่อยครับทุกท่านเงียบเงียบครับ วันนี้คือวันที่เราจะประกาศผู้โชคร้ายนะครับ ที่จะมาถูกเราใช้เป็นตัวละครในเกมกันนะครับ โดยเรามีผู้เข้ารอบทั้งหมด 9 ท่านครับ ถามว่าทำไมไม่ทำ10 ท่านนะครับ ต้องบอกเลยว่า ผมขี้เกียจมากๆเลยครับ เรามาประกาศดีกว่านะครับ ช่องแรกเลยก็คือ ปฏิเสธไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงช่อง Roblox แล้วไม่นึกถึงคนคนนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะออกแบบการโจมตีอย่างไรนะครับ จากการนั่ง analysis ของผมแล้วเนี่ย ก็พบว่าช่องนี้เนี่ยเป็นช่องบ้านรวยสายไปเติม Robux กันแบบเชลๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีก็เอาเป็นการปา Robux ใส่ศัตรูก็แล้วกันนะครับ แบบปาทิ้งขว้างเลย เฮ้ ซึ่งในระหว่างที่ผมกำลังสร้าง skill อยู่นั้นนะครับ ผมก็เห็นถึงความน่าเบื่อมันไปหน่อยนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเพิ่มการโจมตีมาเป็น 2 แบบนะครับ โดยเมื่ออัปเกรดถึงขั้นที่กำหนดแล้วเนี่ย การโจมตีก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็กำหนดนะครับว่า unit ตัวนั้นเนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรูประเภทไหนได้บ้างนะครับ เลยออกมาเป็นผลลัพธ์ดังนี้นะครับ ถ้าโจมตีที่2เนี่ย หลังจากที่ผมไปนั่งดูต่อเนี่ยก็เห็นรูปนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปนานมาแล้วแหละนะ เพราะว่าผมก็เหมือนจำได้ลางๆว่าเคยเห็นมานานแล้ว ซึ่งในภาพนี้เนี่ยก็เห็นได้ว่ากำลังปล่อยลูกบอลอะไรสักอย่างอยู่นะครับ แดงๆน้ำตาลน้ำตาล ผมก็เลยอ่ะเอาเป็น skill นี้กันแล้วกันนะครับ และเนื่องจากตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครแรกที่ผมทำนะครับ ท่าและ skill มันก็จะดูกากๆไปหน่อยนะครับ มันไม่สมกับเป็นสุดยอดช่อง Roblox นะฮะ ผมก็เลยใส่สิทธิโคตรพิเศษลงไปด้วยนะครับ นั่นก็คือในการอัปเกรดเป็นร่าง2ครับ คุณคชาเนี่ยสามารถโจมตีทุกตัวได้ครับ ไม่สนว่าจะเป็นศัตรูประเภทไหนนะฮะ เป็นตัวเดียวจากทั้งหมดเลยนะครับที่ทำได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ โมเดลตัวละครที่ถือนะครับ จะเป็นลูกของคุณคชาด้วยฮะแม่คนอื่นนี่เป็นตัวขาวๆโง่ๆนะฮะ หลังจากการนั่งดูคลิปของคุณคชาไปเรื่อยๆเนี่ย ผมก็เห็นว่าเขามีทีมงานและเพื่อนๆของเขาเนี่ยมาเล่นด้วยนะครับ ก็เลยอ่ะเข้าไปส่องสักหน่อยนะครับ ปรากฏว่าคุณซีเนี่ยก็ตรงกับเงื่อนไขของเราพอดีเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็จัดไปเลยนะฮะ โดยการ analysis ในครั้งนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นปกของช่องเขาเลยนะครับ เห็นว่ามีถือดาบอยู่พอดีนะครับ ก็เอาเป็น skill แรกก็เป็นโจมตีด้วยดาบแล้วกัน ส่วน skill ที่2เนี่ยก็อยู่ในรูปเดิมนะครับ ก็คือ TNT Minecraft นั่นเองนะฮะตามนี้เลยแล้วกัน ในตอนที่ผมเข้ามาสำรวจเนี่ย ผมก็พบว่าคุณเอ็มเนี่ยกำลังไลฟ์อยู่นะครับ ผมก็เลยอ่ะลองเข้าไปดูสักหน่อยนะครับทำให้ผมพบว่านอกจากการวางตัวที่โคตรดีแล้วเนี่ย คุณเอ็มยังสามารถรับมือกับคนเบลอๆได้อย่างดีอีกด้วยนะครับ แถมใน QA เนี่ยก็บอกว่าตัวเองชอบเล่นแนว Tower Defense นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดไปเลยฮะ โดย skill เนี่ยจากที่ดูๆมาแล้วนะครับ หน้าตาตัวละครสติ๊กเกอร์และน้ำเสียงของเขาเนี่ยมันชวนง่วงดีนะครับ ผมเลยคิดจะทำให้ skill แรกเนี่ยเป็นการนอนอยู่บนเตียงและปาหมอนใส่ศัตรูนะครับที่มารบกวนการนอน ส่วน skill ที่2เนี่ยหลังจากอัปเกรดเนี่ยก็เป็นปลุกพลังซูเปอร์ไซย่าแบบโบลี่นะครับเพราะว่าในคลิปเก่าๆเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาแต่งตัวเป็นโบลี่แล้วก็มีภาพ fan art ที่เหมือนปล่อยพลังคล้ายๆโบลี่อยู่เหมือนกันนะฮะ สาเหตุที่เลือกนะครับง่ายๆเลยครับ ตอนแนะนำตัวนี่ถูกใจผมมากครับ เหมือนจะฟังออกแต่ก็ฟังไม่ออกนะครับ สรุปว่าเขาชื่อว่าอะไรเนี่ย ส่วน skill เนี่ยก็มาจาก intro นะครับที่เราจะเห็นว่าเขาจะใช้คุไนนะครับในการโจมตี และส่วน skill อัปเกรดเนี่ยก็มาจากภาพปกนะครับที่เขาจะเป็นตัวก้าวหางแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ลายเซ็นการแถมไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เห็นว่ามีคลิป TD บ่อยนะครับ ก็เอามาหน่อยแล้วกันนะครับ ดูจากการนั่ง analysis เนี่ยบอกเลยครับว่าคิดไม่ออกครับ เพราะผมเนี่ยดันมาตอนที่ช่องกำลังจะเปลี่ยนตัวละครใหม่พอดีนะครับทำให้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ เราก็เลยต้องมานั่งมโนเองทั้งหมดนะครับ โดย theme skill ที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นสีของ Channel ภาพนะครับ ก็คือสีม่วง แล้วก็สีชมพูนะครับ แล้วก็ชื่อชิโนบุเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึง Demon Slayer นะครับ ซึ่งมีคนที่ชื่อว่าชิโนบุหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ และเขาเอามาจากชิโนบุในเรื่องนั้นหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเอานะมันนึกถึงแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือผมไม่ได้ดูเรื่องนี้เลยสิ แต่ว่าดู The Movie อยู่นะครับ ก็เลยนึกดูว่าในเรื่องนั้นเนี่ยมันพอมีตัวอะไรที่น่าจะเข้ากันได้บ้างครับ แล้วก็ไปนึกถึงตัวหนึ่งครับเซนอิสึนะฮะ เลยทำให้ skill เนี่ยจะออกมาเป็นเหมือนการใช้ดาบ แล้วก็ฟาดฟันศัตรูด้วยความเร็วแบบสายฟ้าฟู่ไปเลยนะครับ ซึ่งสีฟ้าเนี่ยก็ดันไปตรงกับตัวละครเก่าที่ผมสีฟ้านะครับ จากการนั่งวิเคราะห์นะครับ ก็พบว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีฉายาว่าราชาเกลือนะครับ และตัวละครของเขาเนี่ยจะเน้นเป็น 2 สีที่ตัดกันนะครับ ก็คือสีขาวและสีดำนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปดูในภาพปกนะครับ ก็เห็นดูว่าเขาดูเหมือนจะกลัวอะไรสักอย่างแล้วผมก็เลยเอา 2 สิ่งนี้นะครับ เข้ามาผสมกันให้มันเป็น skill นะครับ โดยในร่างแรกของเขาเนี่ยจะไม่มีการโจมตีใดๆเลยนะครับ ให้เข้า concept แบบว่าได้มาแล้วเกลือนะครับ และถ้าเราอัปเกรดเป็น skill ที่2นะครับเขาก็จะลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็ปล่อยพลังความมืดนะครับที่ดูดลบศัตรูทุกตัวที่เดินผ่านเข้ามาเลยนะครับ แบบไม่สน damage เลยนะฮะ ว้าว เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับที่เล่นเกมแนว 3D บ่อยมากนะครับ โดยคลิปส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นการทดลองแล้วก็รีวิวจัดอันดับเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะงั้นเราก็เลยจะยกให้เขาเป็นเจ้าแห่ง 3D นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้เขาเป็นตัว summon ไปเลยนะครับ มันดูเท่นะครับ แถมยังเหมาะเข้ากับตัวละครด้วยนะฮะ เท่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะผมแถมเก้าอี้นั่งให้ด้วยครับ ผมชื่นชอบเพลง Outro ของเขาเป็นการส่วนตัวมากฮะ
สวัสดีครับ
จากการนั่งดูนะครับ ก็พบว่าเขาเป็นคนที่มากับ concept เทพทูนะฮะ แล้วก็ให้เขาปา Robux แล้วกัน แต่มันก็จะไปซ้ำกับคุณคชาหน่อยสิอ่ะ อันนั้นปา อันนี้ยิงก็แล้วกันนะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือน อีก skill หนึ่งก็ได้ผลสรุปจาก intro นะครับ ที่จะมีฉากอันนึงนะครับ ที่พุ่งไปต่อยด้วยความแรงนะครับ เอาไปอันนี้แล้วกัน สุดท้ายนะครับคุณดรีม จากการไปนั่งสำรวจในช่องจริงๆเนี่ย ก็มีเกมที่ลงปนๆกันไปนะครับ ในอัตราส่วนที่จะเท่าๆกันนะครับ ในตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะไม่เอามาแล้วนะครับ แต่ด้วยความต้องการของผมนะครับ ที่ต้องการตัว support นะครับ ที่เป็นตัวให้เงินของเรานะฮะ มันจะมีใครเหมาะไปกว่าเขาล่ะฮะ เพราะในช่องคุณคชานะครับ และตามคอมเมนต์เนี่ยเหมือนจะมีการเล่นมุกที่แบบว่าหักเงินเดือนกันอยู่บ่อยๆนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะเหมาะเจาะนะครับ เลยออกแบบให้ skill เนี่ยเป็นคุณดีนะครับ ต้องวาดรูปหาตังค์นะครับ all day all night ทั้งวันนั่นเองฮะ จาก process นี้นะครับ ในการสร้างแล้วก็หา channel นะครับ ผมก็ใช้เวลาทั้งหมด 8 วันฮะ ในส่วนของศัตรูเนี่ย ผมนั่งคิดอยู่นานนะครับ ว่าเราจะเอาใครมาเป็นมอนให้ลุมกระทืบดีนะครับ คิดไปคิดมาเนี่ยก็สรุปได้ว่า ก็เอาตัวเองไปดิ โดยผมจะแบ่งประเภทมอนเป็นตัวเดินธรรมดา ตัววิ่ง ตัวบิน แล้วก็ตัวเลือดเยอะครับ แต่ปัญหาคือโมเดลที่ผมมีเนี่ย รวมทั้งเพื่อนๆของผมนั่นเนี่ยมันไม่ครบละสิ มันขาดไปตัวหนึ่ง เอาใครดีนะ หลังจากนั้นก็นั่งทำระบบซื้อ unit นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วก็ระบบอัปเกรดนะครับ ผมก็ได้กลับไปซบอกหาท่านอาจารย์บอสเมอร์โทของเรานะครับ จึงออกมา สำเร็จได้ไม่ยากนะครับคราวนี้ก็เหลือแค่ออกแบบ map แล้วนะฮะซึ่งจากความเหนื่อยล้าของผมนะครับและการปั้นโมเดลไม่ค่อยเป็นนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะใช้โมเดลฟรีฮะซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ได้โมเดลประสานมาจากคุณ kenney นะครับโดยเราสามารถนำเอาไปใช้ได้ฟรีนะครับใครที่สนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะหลังจากทำเกมเสร็จแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยผมตัดสินใจจะให้เป็นเกม co-op แบบจ๋าๆเลยนะครับคือทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับเงินของทุกคนเนี่ยจะร่วมกันนะครับต้องจัดสรรกันให้ดีแต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ Roblox เท่าไหร่นะครับที่เราจะจับคู่กับใครก็ไม่รู้นะครับอาจทำให้โดน troll ได้นะครับจนอารมณ์เสียประกอบกับสคริปต์ในหลายๆส่วนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำออกมาอย่างถูกต้องนะครับ เลยทำให้การเล่นออนไลน์เนี่ยอาจจะมี bug ได้จึงตัดสินใจที่จะทำเป็นโหมด single player อย่างเดียวนะครับ แต่ก็กลัวที่จะเหงานะครับก็เลยสร้างล็อบบี้มาให้นะครับเอาล่ะทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับเกือบลืมเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปขออนุญาตทุกช่องนะครับในการเอาโมเดลมาใช้ในเกมนะฮะตอนแรกเนี่ยผมกะจะลองทำ game pass แบบว่าให้ donate แต่เนื่องด้วยเหตุผลนั้นนะครับทำให้ผมตัดสินใจว่าเล่นฟรีทุกอย่างครับ donate ไม่ต้องครับ เชิญได้เลยนะครับผมก็ได้เปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสนใจคอนเซปต์นี้นะครับอยากทำสามารถเอาไปทำได้ตามสบายเลยนะครับเอาล่ะผมว่ามันน่าจะนานเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวชาว Roblox ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยอย่าลืมไม่จบเอานะครับก็ bye ฮะ อันนี้ท้ายคลิปแล้วนะครับก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นโปรเจกต์แค่ไม่กี่วันครับแต่ที่ไหนได้นะครับเกือบ2อาทิตย์นะฮะอันนี้ไม่รวมช่วงในการเก็บ footage แล้วก็ตัดต่อนะฮะ ตอนที่ลองทำช่วงแรกๆเนี่ยไฟผมบอกเลยว่ามาเต็มครับคิดว่าคอนเทนต์นี้มันอาจจะปังก็ได้นะครับ แต่ดูจากคลิปที่ลองสร้างเกมแนว Battle Royale แล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าไอคลิปนั้นเนี่ยมันน่าจะมียอดอยู่สักหลักพันนะแต่ก็คิดผิดฮะโอ้โหคิดผิดไปไกลด้วยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าอันนี้มันไม่ปังจริงๆเนี่ยก็ให้ถือว่า เป็นของขวัญแทนการที่อุตส่าห์ติดตามผมมานานก็แล้วกันนะครับบาย